ดราม่ากันเก่งมาก รูปสวยๆของเจนนี่กลายเป็นประเด็นร้อนซะงั้น กลายเป็นกระแสดราม่าบนโซเชียล เมื่อช่างภาพคนหนึ่งออกมาเผยว่าเธอได้รับข้อความแสดงความคิดเห็นเชิงเกลียดชัง หลังจากที่เธอไปคอมเมนต์ในโพสต์ของเจนนี่ blackpink ขอให้เจนนี่ให้เครดิตภาพที่เธอถ่ายในงานแฟชั่นโชว์ของจินพอกอทีอาร์ที่ปารีส เจนนี่ในวันนั้นสวยสองงามหากในชุดเดรส รูคอวีลึกสุดปังเธอแชร์ภาพหลายรูปในไอจีหนึ่งในนั้นคือภาพที่ช่างภาพคนดังกล่าวถ่ายไว้ช่างภาพจึงแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ว่า ช่วยให้เครดิตภาพนี้หน่อยได้ไหม เจนนี่ตอบกลับอย่างน่ารักสุดๆ เธอแชร์ภาพนั้นลงไอจีสตอรี่พร้อมแท็กชื่อช่างภาพ และขอบคุณสำหรับภาพถ่ายสวยๆ แต่เรื่องกลับไม่จบง่ายๆ เพราะแฟนคลับบางส่วนไม่พอใจการขอเครดิตของช่างภาพพวกเขามองว่าเจนนี่ถ่ายรูปกับคนมากมาย จะให้เธอแท็กทุกคนได้ยังไง แถมยังชื่นชมความสุภาพของเจนนี่ขณะที่วิจารณ์ช่างภาพว่า ควรหาวิธีที่ดีกว่านี้ในการติดต่อ ดราม่าร้อนกว่าเดิม ช่างภาพเผยว่าเธอโดนถล่มหนักทั้งคอมเมนต์แง่ลบ และข้อความเกลียดชังจากแฟนคลับ